สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical อีกแล้ว วันนี้จะมารีวิวเปลี่ยนเลนส์ Oakley ครับ โดยในเคสนี้ลูกค้าส่งแว่นมาเปลี่ยนถึง สอง ตัวด้วยกันครับ จะเป็นยังไงมาเริ่มเปลี่ยนเลนส์กันเลยครับ เริ่มจากตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ปลอดสีเงินครับ ดูจากเลนส์แล้วพบเจอร่องรอยขีดข่วนทั่วเลนส์เยอะไปหมดเลยครับ มาเปลี่ยนกันครับ เช่นเคยครับ อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ตรงรุ่นกับรุ่นนี้เลยครับ ก็สามารถเปลี่ยนแทนกันได้ ไม่ต้องแต่งเจียอะไรเพิ่มเติมครับ เรียบร้อยครับ ตัวแรกเสร็จไปแล้ว ส่วนเลนส์ที่มีปัญหาก็ไม่ได้ทิ้งแต่อย่างใดครับ ก็ใส่ไว้ในซองให้ลูกค้าไปเหมือนเดิมครับ มาเริ่มกันที่ตัวที่สองครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยครับ เลนส์ของสีนี้จะไม่มีอะไหล่ผลิตออกมาแล้ว ก็คือจะไม่มีอะไหล่ support แล้วนั่นเอง ดังนั้นก็เลยคุยกับลูกค้าว่าจะใช้เป็นเลนส์รุ่นเดิมนี่แหละ เพียงแต่ว่าใช้เป็นสีอื่น ซึ่งสีที่มีใกล้เคียงกันก็จะเป็นสีเทาดำครับผมเพราะว่าพื้นฐานของเลนส์สีนี้ก็จะเป็นสีเทาอยู่แล้ว ดังนั้นเฉดสีจึงไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับ ตัวนี้จะออกเป็นเทาๆเขียวๆ แต่ตัวนี้จะออกเป็นเทาเข้มเลยครับโอเค เรียบร้อยครับ เช่นเคยครับ เก็บเลนส์เดิมคืนให้ลูกค้าที่เหลือก็จะเป็นการล้างทำความสะอาดแล้วก็ fitting ตัวแว่นให้สมบูรณ์พร้อมใช้งานครับผม สนใจสั่งอะไหล่กับทางเซลล์สามารถติดต่อได้ตามช่องทางเหล่านี้เลยครับ เซลล์จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้ อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นไม่มีของปลอมของเทียบอะไรทั้งนั้น แท้ก็คือแท้เท่านั้นครับ ขอบคุณครับ